2 ตุลาเป็นไงบ้าง
ก็เงียบๆค่ะ แบบเงียบ
เป็นแบบเราจัดมีพิธีรีตองอะไรบ้างเลย
ๆไม่ค่ะทำเป็นเหมือนฝรั่งอะค่ะคุกเข่าขอ
เป็นประเพณีแบบฝรั่งเลย
ใช่ เพราะว่ายังไม่ได้จัดแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
จะมีแบบพิธีแบบที่ไทยด้วยหรือเปล่า
ยังกำลังคิดดูค่ะว่าคิดอยู่อะค่ะว่าจะจัดแบบไหนดีอะค่ะใช่
แบบยังไงบอกว่าเหมือนเขามาขอเราหรือ
คุกเข่าขอ
เป็นแบบยังไงช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อย
ก็ ถ่ายรูปอะค่ะแค่ถ่ายรูปธรรมดานี่แหละแล้วก็เขาก็ลงไปที่พื้นแล้วก็บอกว่า เออ <laughs> มาช่วยผูกรองเท้าให้หน่อย ก็ดูแล้วแบบ ไม่อยากคุกเข่าอ่ะเพราะว่ามันสกปรกอ่ะพื้นมันสกปรกเลยบอกว่าก็เลยกำลังจะเดินหนีกันเลยเขาบอกตกลงจะไม่เอาใช่ไหมก็เลยหันไปแบบ คืออะไรไม่เอาอะไรแล้วเขาก็เปิดกล่อง
อืมอันในนั้นเป็น
เป็นแหวน
คือเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
<laughs> บอกว่า will you marry me ค่ะเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะคุณจะแต่งงานกับผมไหม
ตอนนั้นเราตอบ yes เลยไหมหรือว่าคิด
กรี๊ดก่อนแล้วค่ะ <laughs> กรี๊ดแบบ อุบาทตัวเองอะค่ะ
เออเออ
ไม่โรแมนติกเลยเพราะว่า ตื่นเต้นนะคะใช่
อืมแล้วเราก็ตอบตกลงไป อันนี้ถือเป็นพิธีกรรม12ตุลาที่ผ่านมาเลยใช่ไหม แล้วแล้วหลังจากนี้มีการแบบเตรียมพิธีอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ก็คงจะก็จะคุยเรื่องงานนะคะว่าจะจัดคือต้องดูฤกษ์ก่อนนะคะว่า จะจัดยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือแขกเราก็เยอะแขกเขาก็เยอะอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูว่าอะไรที่สมควรแล้วก็ คือ ไม่อยากจัดใหญ่โตมากอะไรเงี้ยยังไงก็สู้คนอื่นไม่ได้แค่คนใกล้ชิดอะไรเงี้ยค่ะใช่
วาง plan ไหมคะว่าอยากจะจัดเป็นแบบไหนเป็นแบบฝรั่งแบบเข้าโบสถ์เลยหรือว่าเป็นแบบพิธีของไทยอะไรอย่างเงี้ย
จะพยายามให้ประสานกันไทยด้วยฝรั่งด้วยอะค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืมมีแบบตอนนี้มองหาชุดแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามองหาไว้บ้างหรือยัง เริ่มมีเตรียมการอะไรบ้างหรือยัง
ก็ตอนนี้มีดีไซเนอร์เขาก็แบบแต่งงานถ้าแต่งเนี่ยขอทำชุดนะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ปักใจว่าต้องเป็นใคร
อืม
ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าจะเป็นหน้าฝนหรือเปล่าก็ต้องหนีเป็นเจ้าสาวหนีฝน <laughs> หรือเปล่าก็ต้องดูอะไรที่ต้องดูอะค่ะว่า
คาดว่าน่าจะภายในปีนี้หรือว่า
ปีนี้จะ2 เดือนแล้วนะคะ <laughs> น่าจะปีหน้าค่ะ
ประมาณต้นปี
ไม่ต้นนะคะ
กลางปีเลย
ประมาณนั้นค่ะ ก็ยังไม่รู้อะค่ะต้องดูก่อนว่า มันต้องเตรียมงานด้วยอะค่ะงานแล้วก็ละครยังไม่ปิดสักที <laughs> ก็ต้องดูค่ะ
มีแบบว่าคุยเรื่องสินสอดกันบ้างไหมคะฝ่ายชายคุยกับเราอะไร
ไม่ได้คุยอะค่ะคือ มันไม่ใช่ประเพณีบ้านแองจี้ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ประเพณี บ้านเขาด้วยอะไรเงี้ยถ้าขอสินสอดก็ ไม่รู้จะยังไงอะเนาะแต่ขอให้เขาดูแลเราแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ คือให้เกียรติเราก็พอแล้วอะค่ะ
อันนี้มีการเข้าไปคุยกันทางครอบครัวหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ
คือก็ตอนนี้คือก็รอเตรียมงานแล้วก็
ใช่
รอเคลียร์งานด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ
แล้วตั้งใจถ้าเกิดแต่งหรือว่าอะไรเราจะอยู่ที่ไทยหรือว่าเราจะ บินกลับ
ต้องไปอยู่ที่นู่นใช่
ก็จะอยู่ต่างประเทศ
คิดว่าค่ะใช่ค่ะมันคือเราก็ต้องแบบเสียสละอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างนี้ก็คืองานไทยก็อาจจะไม่ได้รับอีกเลย
ก็รับตอนนี้รับอยู่อะค่ะเพราะว่ายังไม่ได้แต่งนะคะก็รับอยู่อะค่ะ
แต่หลังจากแต่งก็อาจจะ
ถ้าหลั งแต่งงานนี่จะเบรกเลยป่ะคะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงเลยอะค่ะคือ มัน step อีกอันนึงอะค่ะที่ต้องมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยจี้เพิ่งกลับมาเองอะค่ะเมื่อวานเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี่เอง ใช่ก็
ส่วนตัวเขาอยากให้ทำงานในวงการหรือว่ายังไงกันบ้างหรือว่าอยากเป็นแม่บ้าน
เขาก็ จริงแองจี้อยากอยู่ในวงการอยู่นะคะเพราะว่ายังสนุกกับวงการอยู่แล้วก็ happy ที่คือ มันก็ มันต้องเสียสละเยอะอะใช่ก็ โอเคก็ต้องดูกันไปอะค่ะใช่
แต่เขาก็ไม่ถึงกับขอใช่ไหมคะว่าขอให้เป็นแม่บ้านหรือว่าขอให้ลดงานอะไรอย่างเงี้ย
อยู่เลี้ยงลูกอะไรอย่าง
คือดูเหมือนที่บ้านเขาจะให้เป็นแบบอยู่บ้านนะคะดูแล้วอะค่ะแต่แบบ เป็นคน hyper อะค่ะอยู่บ้านคง
อยู่บ้านไม่ได้เราต้องไปทำงานนะเนาะ
ไม่ได้แล้วใช่ คงเปิดอะไรสักอย่างที่นู่นอะไรเงี้ยอาจจะเปิดสปาบ้างอะไรเงี้ยหรือร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยค่ะคิดว่านะยังไม่รู้เลยอะค่ะต้องดู
อันนี้คือกลับไปที่ไหนประเทศอะไรอะคะ
คูเวตค่ะ
อ๋อก็ เราอาจจะต้องรอผลงานอีกสักพักรอลุ้นกันเนาะว่าจะได้มีผล
ใช่ เพราะตอนนี้ละครเข้ามาเยอะมากเลยอะอาจจะรับไปเรื่อยๆไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆยกย้าย ค่ะ
อันนี้ใช่แหวนที่ว่าได้มาหรือเปล่าชูให้ดูหน่อยสิคะอันนี้เป็นกี่กะรัตอะไรยังไง
ค่ะ ไม่รู้อะดูไม่เป็น <laughs> ไม่บอก
เขาได้บอกไหมว่ากี่กะรัต แต่ว่า